ไม่ได้เจอกันเช้าๆในห้องน้ำแบบนี้ก็ นานแล้วนะ เช้ามาก เช้าๆแบบนี้ก็มีงานอยู่แบบเดียวครับ ถ่ายละคร ก็ ในขณะที่วันนี้ ถ่ายกันอยู่ ก็เป็นวันแรก ที่ละคร จะออนแอร์นะฮะ ช่องสามวันนี้ สองทุ่มสิบห้า ก็ วันนี้ต้องเดินทางไปถ่ายที่สระบุรีเนี่ยก็ หวังว่าจะได้ดูอยากดูมาก ยังไงถ้าไม่ได้ดูเนี่ยเราต้องมาดูย้อนหลัง ใครได้ดูเนี่ย ช่วยทวีตหรือว่า โพสต์ใน Facebook ก็ได้นะฮะ ถ้าทวีตก็ติดแท็กว่ารักไม่มีวันตายด้วยผมจะได้ search อ่านง่ายๆ ทวีตมาเล่าก็ยังดี ไม่รู้ตัวเองจะได้ดูหรือเปล่า เดี๋ยวจะพยายามขอ พี่ปลาพุ่มกับ ขอดูหน่อยตอนแรก ยังเบลอๆมึนๆอยู่นะ อืม ก็ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปอาบน้ำแล้วนะฮะ ก็คงต้องอาบแล้วล่ะ เดี๋ยวไงก็ จะถ่ายคลิปให้ดูใหม่แล้วกันนะฮะ อาบน้ำจะได้เดินทางไปสระบุรี เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทุกคนมีความสุขกับการทำงานในวันแรกของอาทิตย์ ส่วนใครที่เป็นนักเรียนช่วงนี้ก็ปิดเทอมอยู่คงสบายตัวหน่อย ส่วนผม ไม่มีปิดเทอม ไม่มีหยุดงาน เจ็ดวันต่ออาทิตย์เหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้าครับ